ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้ว สำหรับครัวพ่อบ้านปากดี สูตรมั่วๆหน่อยอร่อยแน่ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ เป็นน้ำยาป่า น้ำข้าวปุ้นที่เฮากินกันประจำนี่ละ เฮ็ดกินก็ได้อยู่เฮือน ไอ้ส่วนผสมของเครื่องแกงข้าวปุ้นก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ ค่อยๆอธิบายกันไป เพราะว่าคลิปนี้อาจสิยาวแหน่ ถ้ามันยืดเยื้อ หลักๆ เครื่องแกงเฮาก็มีกระเทียมครับ ข่า ตะไคร้ หั่นละเอียดครับ เพราะว่าเฮาต้องไปโขลก หอมแดง ปอกเลยล่ะ ปอกทุกอย่างครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีกระชายกับพริกแห้งครับ กะปิ อันนี้ไว้โขลกพร้อมเครื่องแกง ที่เฮ็ดไว้สองอย่างแยกไว้อะ คือจะให้เข้าใจว่าตัวเนี้ย ผมไว้โขลกใส่ทีหลังครับ ตัวนี้เราจะปั่นรวมเป็นเครื่องแกงสองอย่างสามอย่างนี่ แล้วก็มีพวกใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมครับ อันนี้ไว้ใส่ทีหลังเด้อ ใส่ทีหลังสุดเลย ส่วนพวกเนื้อปลาเนื้อนี่ก็มีปลานิลครับ มื้อนี้ผมใส่ปลานิล ไผสิใส่ปลาทูก็ได้เด้อ ใส่ปลาค่อใหญ่ก็ได้ แล้วแต่มัก ขนาดปลาลงลี ตีนไก่ครับ ตีนไก่นี่ผมซื้อมาจากแมคโคร เขาเจ้าตัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แม่นเขาเจ้าหรือคนอยู่บ้านบุ ก็บ่เห็น บ่จักกัน ฝากเพิ่นซื้อ ทำความสะอาดให้ดีๆครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มความน่ากินขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์ก็มีลูกชิ้นปลาครับ จะใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่มักโลด ลูกชิ้นปลา ส่วนปลาที่บอกนี่ก็ทำความสะอาดดีๆเด้อครับ เพราะว่าบางทีปลามันจะบ่สดอะนะ ทำความสะอาดดี แล้วแต่ผู้มัก ปลาใหญ่ปลาน้อย ปลาค่อน้อยปลาค่อใหญ่ ปลาเข็งก็ได้ ถ้าดู ไอ้ <laughs> ลอกเนื้อ เดี๋ยวเฮามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ อันดับแรก เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ย ไปลงต้มในหม้อน้ำเดือดๆก่อนครับ พอเราตั้งน้ำติดไฟแล้วครับ ใส่เครื่องที่เราจะเฮ็ดเป็นเครื่องแกงนะครับที่มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ข่าครับ ใส่ลงไป เอาไปต้มซะก่อน กระชายครับแล้วก็ พริก แห้งใส่ลงไปครับต้มซะก่อน ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ปรับไฟกลางลงมาครับ ปรับไฟกลางแล้วก็ เอาปลานิลครับ ใส่ลงไปต้ม ลงไปทั้งตัวเลย บ่ต้องเปิดไฟแรงเลยครับเพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยปลานิลมันสิเปื่อยแห้งไป ต้มพอสุกๆนี่ละ ต้มสักข้าวจะให้มันเดือดแห้งเพราะว่าเนื้อปลานิลน่ะมันจะยุ่ยลงในหม้อครับ ระหว่างที่ต้มปลาเลยครับ ถ้ามันเป็นฟองแบบเนี้ย ตักทิ้งเลยครับ ตักทิ้งเลย เพราะว่า มันจะช่วยลดความคาว แล้วก็กลิ่นของ น้ำไปนำ ยา ตักทิ้งครับตักทิ้งถ้ามันมีนะถ้าบ่มีก็ <laughs> ต้องตักครับ แต่ว่าผมว่าส่วนมากมันก็ต้องมีแหละเพราะว่าน้ำพวกนี้มันเป็นน้ำคาวของปลาครับ ตักออกเรื่อยๆครับ สังเกต เนื้อปลาด้วยครับ ว่า เนื้อปลามัน ได้ยังเนี่ยครับตอนนี้เนื้อปลาได้แล้วครับ ได้แล้วก็ ให้ปิดไฟก่อนด้วยครับปิดไฟ พอปิดไฟแล้วเราก็ ตักเอาเนื้อปลาครับ ออกมาพักไว้ ตักเบาๆด้วยครับเพราะว่า เนื้อปลามันยุ่ย เอาไว้ก่อน เบาๆครับ เพราะว่า เนื้อปลานี่มัน สุกแล้วมันจะยุ่ยครับปึ๊บมา ไว้ก่อน เดี๋ยวประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนร้อนจับบ่ได้ เอาให้หมดครับเนื้อปลา พอเอาเนื้อปลาออกหมดแล้วก็ เครื่องครับ เครื่องที่เราต้มไว้ ออกมา พริก ข่า ตะไคร้ เพราะว่าเอาไปโขลกละ บ้านเฮาเอิ้นเครื่องตำจักโขลกละ ซ่างแม่มัน ไผสิเอิ้นจั่งใดก็ซ่างดอกครับ บ้านข้อยเอิ้นตำนี่ล่ะ เอาไปตำครับ แต่ว่าพ่อครัวบ่ได้ตำเด้อ เพราะว่าพ่อครัวแขนบ่ดีตั๊ว ขี่รถล้ม โขลกแฮงบ่ได้ ตำแฮงบ่ได้ ได้แน่แต่เด้า แขนใช้งานบ่ค่อยดี แต่ว่าบ้านไผบ่มีเครื่องปั่น เฮาก็ปั่นเอาครับ เพราะว่าปั่น เครื่องตำบ่มีก็ปั่น เครื่องปั่นบ่มีก็ตำ แต่ว่าบ้านนอกเฮาส่วนมากก็ตำเอาเนาะ มีดอกเครื่องปรุงเครื่องปั่น แต่พ่อแต่แม่ว่าบ่เคยปั่นให้สแต็กเทื่อดอก มันมีแต่เพิ่นโขลกให้สแต็กนี่ล่ะ มีอาจแล้วว่า ตอนนี้เฮาตักออกหมดแล้วเนาะครับ พวกเครื่องแกงนี่เฮาจะไปโขลก น้ำนี่บ่ได้ทิ้งนะครับ น้ำนี่เก็บไว้เหมือนเดิม ตุ๋นตีนไก่รอเลยครับ เปิดไฟตุ๋นตีนไก่ไว้ ระหว่างที่เฮาต้มตีนไก่ไว้ ก็มาตำเครื่องรอเลยครับ เครื่องที่เฮาจะเอาลงเป็นเครื่องแกง แต่ว่าผมบ่ได้ตำเด้อ ที่บอกไว้นั่นละ ผมปั่นเอา เครื่องตัวนี้ผมปั่นเอา อยากโขลกก็ได้ครับ ครับ โขลกให้ละเอียด เฮ็ดแซ่บๆ แซ่บคือกันครับ โขลกก็ดี เพราะว่ามันจั่งมีตอนมีเนื้อ ทำนี่ เฮ็ดใส่ปากเจ้าของดอก แซ่บก็แซ่บใส่ของ สแต็กก็สแต็กเอง เฮ็ดเอาโลดครับ พอ สงสัยต้องแบ่งสองสามรอบครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเอาไปโขลกนี่ระวังดีๆเด้อครับ มันสิเดียกเข้าตา เห็นบ่ มันเดียกเข้าตายากเลย คือบ่เข้าหาสู พอโขลกเครื่องแกง หรือปั่นเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ครกครับ รอไว้ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอเก็บเครื่องปั่นก่อนแป๊บครับ ตอนต่อไปครับ ตอนนี้ปลานิลเฮาเริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่เลยครับ แกะเนื้อปลา แกะดีๆเด้อ กระดูกบ่ต้องเอานะ <laughs> ถ้าเอากระดูกอะ มันสิแทงคอเด้ <laughs> ครับ เนื้อครับ หนังบ่เอาเด้อ เอาแต่เนื้อ แกะเอาแต่เนื้อปลาครับ ปลาสวยๆครับ ถ้าหนังแบบนี้ก็เอาครับ เพราะว่านิดเดียวนี่ เกล็ดไหม เกล็ดบ่เอา กระดูกบ่เอา แกะ เวลาแกะระวังแหน่เด้อครับ ระวังก้างมัน เพราะว่าก้างมันตำคอเด้ ถ้ามันอยู่ในหม้อ ถ้าเฮ็ดขายก็ ลูกค้ามาสแต็กก็ปักคอเขาเจ้ายากอีกอะ ลงเฟซบุ๊กอีกเด้ เกล็ดออกครับ ถ้าตักถืกเกล็ดเขาก็จะ โอ้ย ห่าเอ้ย มึงขอดเกล็ดปลาอยู่บ่ ก็สิว่าอีกล่ะ สำหรับพ่อบ้านที่อยากลองเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อครับ เฮ็ดแล้วก็ถ้าเบิ่งว่ามันโอเค อยากเฮ็ดนำ เฮ็ดได้ก็กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ แต่ว่าถ้าบ่อยากกดก็ซ่างหัวมึงเถาะ กูพอใจสิเฮ็ด ก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่ย้านบาป ซั่นดอกว่า <laughs> ปากหมาขนาดเนาะ ไผเนาะบ่สิเบิ่งคลิปของมึง นะครับ ค่อยๆเอาออกเด้อ ใจเย็นๆ เฮ็ดสแต็กเองดอกครับ พิถีพิถันก็ซ่างเฮา ใช้เวลาสัก 3-4 ชั่วโมงก็บ่มีไผว่าเจ้าดอก สแต็กแดกห่าใส่ปากเจ้าของสั่งเถาะ ครับผม ตอนนี้ก็ เฮาเอาเนื้อปลาออกมาแล้วเนาะครับเนาะ สิได้ประมาณนี้ล่ะ ก็เอาไปเนียงใส่ในครกแล้วเด้อครับ เนียงแบบเน้นๆ ไผเคยแหน่พ่อบ้าน เนียงเน้นๆน่ะนะ บ่ต้องตำแหลกหรอกครับ เนียงๆเอา คือสิเคยกันเบิดทุกคนน่ะเนาะ เนียงๆเน้นๆ กะปิครับ กะปิช้อนหนึ่งสิใส่ลงไปนะ บ่ต้องโขลกดอก เพราะว่ามันสิเดียดเข้าตา เนียงๆคนๆเอาครับ มันจั่งสิมีเนื้อปลาพอได้ถืกลิ้น ถืกปลายลิ้นแหน่จักหน่อยหนึ่ง ค่อยๆเนียง นะครับ ถ้าเนียง ถ้าเน้นงัดซ้ายงัดขวาได้ประมาณนี้แล้ว ผมบ่เอาแหลกครับ เพราะว่าเวลากินมันสิได้ถืกตอนมาแหน่ พอครับ ทีนี้ก็เตรียมตัวเอาไปลงหม้อได้เลยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงหม้อครับ เอาลงไปเลย ล้างครกจักหน่อยหนึ่งครับ เสียดาย ตามด้วยลูกชิ้นครับ ลงไปเลยเด้อ ขาดบ่ได้คือปลาร้าแม่อาจครับ เลยประมาณ 3 ช้อน ระหว่างที่รอหม้อมันเดือดอีกรอบครับ ก็ไปโขลกกระชายครับ พริกแห้งต่อได้เลยครับ กระชายพริกแห้งที่แบ่งไว้ครับ โขลกหยาบๆ พอครับ เดี๋ยวเอาไปเทลงในหม้อเลย ใส่ลงไปเลยครับ คนให้เข้ากัน ได้เวลาใส่ใบมะกรูดครับ ต้นหอม คนลงไปจักหน่อยครับ ไฟแล้วปรุงเข้มครับ ปลา ปรุงเรียบร้อย ถูกใจแล้วก็เรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวผมปิดก่อนละ เดี๋ยวปรุง ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับแกง เอ้ย น้ำยาป่า แกงน้ำข้าวปุ้นน้ำยาป่า หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่วนเครื่องเคียงนี่ก็แล้วแต่ปากไผปากมันนะครับ จะแตกเองดอก หาเอา แต่ก็แนะนำให้มีผักชีลาวครับ ผักกาดดอง ผักอีตู่ แล้วก็ไอ้ถั่วงอก ที่ขาดบ่ได้เลย อย่าลืมข้าวปุ้น <laughs> น้ำยาข้าวปุ้นมันสิบ่มีข้าวปุ้นยากอีกอะ เดี๋ยวเฮามาลองตักชิมเลยครับ ข้าวปุ้นนี่ก็จับบ่งามเนาะ ปะ จับเป็นอยู่บ่นี่ กินหลายเถาะ ครับ นี่ก็ตัก ปาดครับ มักหยังก็ตักเอาโลด เฮ็ดเองสแต็กเองดอก สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านอยากลองเฮ็ดให้ผัวกินเมียกินกันเฮ็ดได้เด้อครับ บ่หวงสูตร กินแล้วถ้าเขาว่าแซ่บก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับ แต่ว่าบ่อยากกดก็ซ่างหัวเจ้าเถาะ ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งล่ะ แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่เจ้า บ่แซ่บก็บ่ต้องกดครับ หน้าตาบ่ค่อยงาม แต่ว่ากินได้แน่นอนครับ จั่งใดล่ะ จั่งซี้เนาะ ครับ ประมาณนี้